สวัสดีครับ Pacer ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ได้มีคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของมูมอนะครับว่าถึงสาเหตุที่หลายคนที่มีการซื้อสินค้าเราซื้อผิดคือ ตั้งใจซื้อเป็น Pacer เนี่ยแต่ว่าก็สุดท้ายคะแนนก็ไม่ได้เข้า Pacer หรือแม้กระทั่งตั้งตั้งใจซื้อเป็น Boosting Bonus แต่ก็คะแนนก็ไม่ได้เข้า Boosting ทางบริษัทเนี่ยเขามีให้ดู เขาเรียก เวลาในการที่เรากดปุ่มนะครับว่า โดยทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการกดปุ่ม หลังจากที่ไปเลือกสินค้าแล้วทั้งนั้นเลย นะครับเพราะบอกว่าระบบที่เขียนออกมาเนี่ยมันไม่มีทางผิดพลาดเลยแต่มันมีความเข้าใจผิด มีความเข้าใจผิดของพวกเราซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่ใช่ความผิดของพวกเราด้วยแหละ แต่ก็ไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของแอปด้วยแต่ว่ามันเป็นการที่ไม่ได้สื่อสารออกมานะครับว่าการที่ถ้าเราสมมุติอย่างเช่นต้องการจะเป็น Pacer เนี่ย เราต้องกดปุ่มที่จะไป apply now ที่จะเป็น Pacer ก่อนใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้มันก็มีตัวช่วยขึ้นมาแล้วว่า confirm ว่าการซื้อครั้งนี้ต้องการเป็น Pacer หรือเปล่าเนี่ย แต่เขาบอกว่ามันจะนับว่า ถ้าเราเอาสินค้าลงมาใส่ตะกร้าแล้วเนี่ยมันถือว่าเราเลือกหยิบของออกมาแล้วเราเลือกที่จะเริ่มทำรายการสั่งซื้อและเริ่มทำออเดอร์แล้ว ถ้าหยิบของลงมาใส่ตะกร้า มันนับเวลาอันนั้นก่อน ต่อให้มากด apply now ทีหลัง มันก็จะถือว่าเป็นการทำขั้นตอนหลัง นะครับทำ apply now หรือทำการเป็น Pacer เนี่ยหลัง หรือแม้กระทั่งการทำ boosting bonus เหมือนกัน ถ้าเราหยิบของมาใส่ตะกร้าก่อนถือว่า เป็นการเอาสินค้าเนี่ยมาเริ่มทำรายการแล้ว เวลามันมันมันเป็นก่อนก่อนที่เราจะกด boosting เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันก็เริ่มมันก็มีตัว ขึ้นมาเตือนแล้วว่าจะทำ boosting ไหม แต่ถ้าให้ดีที่สุดเลยคือ ให้ทุกคนนะครับไปลบของออกจากตะกร้าให้หมดก่อนเลย แล้วอยากทำอะไร ให้ไปคลิกตรงนั้นก่อนอย่างเช่นอยากเป็น Pacer ไปคลิกเป็น Pacer Apply Now ก่อนแล้วค่อยเอาของใส่ตะกร้า อยากจะเป็น Boosting Bonus ให้ลบของจากตะกร้าก่อน ไปเลื่อน Boosting Bonus ก่อนแล้วค่อยไปเอาของใส่ตะกร้า นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเวลาที่เรา รับสินค้าเราเราสั่งซื้อของมาแล้วนะครับแล้วเรายังไม่ทันกดยืนยัน mp เนี่ย ถ้าของมาส่ง แล้วเรากดยืนยัน mp คะแนนมันก็จะขึ้นไป Active ทันทีเลยจะไม่ได้อยู่ในตรง pending ละก็จะเอาไปคำนวณเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ commission เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งอะไรว่าไป แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้กดยืนยัน mp แต่เราไปกดรับสินค้าเฉยๆหรือแม้กระทั่ง มีสินค้ามาส่งแต่เราไม่อยู่บ้าน เมื่อวานผมเจอเหตุการณ์ที่มีสินค้ามาส่งนะครับแต่เราไม่อยู่เราก็ให้ฝากที่รอพอทางหน้าหมู่บ้าน ปรากฏว่ามันก็ขึ้นว่าเรารับสินค้าแล้วเรียบร้อยเพราะมันมีคนรับแล้ว ก็คือรอพอรับแทน เราก็เลยไม่ได้ยืนยัน mp เลยนะครับ แต่โชคดี ที่ผมยืนยัน mp ไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อสินค้าแล้วครับ แล้วเรามั่นใจว่าเราโอเคกับคะแนน โอเคกับราคา โอเคกับ การซื้อครั้งนี้แล้วเนี่ย กดยืนยัน mp ไปเลยครับ ของจะมาเมื่อไหร่มันไม่เป็นไร เราได้คะแนนแน่ๆในการคำนวณในในการคำนวณตำแหน่ง แต่ถ้าของมันเสียหายเปลี่ยนได้ เคลมได้ไม่ต้องกลัวครับ มันมีตรงที่เราจะมีการ แจ้งเปลี่ยนหรือว่าทำเรื่องของ แจ้งเรื่องสินค้าที่มันเสียหายจากการส่งก็แล้วแต่จากการ สินค้าที่มาแล้วเสียหายหรือไม่ครบก็แล้วแต่มันทำได้ และที่สำคัญก็คือ สินค้าทุกๆตัวผมแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือสินค้าที่ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ก็แล้วแต่ถ่ายวิดีโอไว้ในตอนที่เราแกะกล่องดีกว่าครับ ให้ถ่ายวิดีโอไว้ว่าเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยของครบไหมของเสียหายไหมโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แกะกล่องมูมอแล้ว ก็มาดูในกล่องที่เป็นแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอไว้อีกครับว่า ในการเปิดออกมาเนี่ยสินค้าทุกอย่างมันครบไหม นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้คือใกล้สิ้นเดือนแล้ว คะแนนที่มีผลคือทุกคะแนนมันมีผลกับคอมมิชชั่นหรือกับตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่อยู่แล้วล่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยละเอียดเรื่องนี้แล้วก็รีบแจ้งทีมงาน นะครับเราช้าเพื่อเร็วคือการบอกการให้ ข้อมูลในการทำทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยถ้าปล่อยเขาทำเลยอาจจะเร็วแต่ว่ามันจะไปช้าทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา meeting ให้เราประชุมให้เราบอกเราส่งวิดีโออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เขาเนี่ยไม่พลาด ลงไปก่อน แล้วคราวนี้ มันจะเร็วและจะไม่พลาด นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ได้เป็นตำแหน่ง อี พี นะครับหรืออย่างน้อย เอส พี ก็แล้วแต่อย่างที่ทุกคนต้องการนะครับแต่ผมก็ขอให้ทุกคนได้เป็น อี พี นะครับจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดแล้วก็ เรื่องของการทำ Boosting Bonus ทำได้เลยนะครับจะได้คือยังไงเราก็ต้องได้อยู่แล้วแต่ว่า มันถ้ามีทีมงานบางคนทำไปแล้ว แล้วเรายังไม่ทำมันก็คือมีจุดที่มันก็ loss ไปก็แล้วแต่อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจนะครับอยู่ที่โครงสร้างองค์กรแต่ละคนอันนี้ไม่ได้บังคับอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าทำได้เลยไหมทำได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ